สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School Channel เย้แล้ววันนี้ Kaibaek ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน Kaibaek มากับนี่เลยลิสนะทุกคนน้องสาวของ Kaibaek เอง วันนี้เราจะมา เรียกได้ว่าปฏิบัติภารกิจอย่างหนึ่งเป็น challenge ละกันเป็น challenge แรก ก็คือเรา จะ ไปหาคนมา เราต่างฝ่ายเนี่ยนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเราจะไปหาคนในเมืองใครก็ได้มา ได้ทีมละ10คนก็คือทีม Kaibaek กับทีมลิส โดยกำกับที่ว่าลิสจะต้องหาแต่ผู้หญิง Kaibaek จะต้องหาแต่ผู้ชายแล้วมาใส่ชุดนินจาเรา มาต่อสู้กันนะทุกคนว่านินจาหญิงหรือนินจาชายจะแข็งแกร่งกว่ากัน ถูกต้องทุกคน โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว เราไปเริ่มหานินจากันเลย เขาไม่ได้บอกว่าไม่ได้จำกัดคนใช่ไหมเราก็เลยจะเอานี่เลยทุกคนพี่นักมวยเพราะว่าใครแบกว่า พี่นักมวยนี่แหละจะมีชีวิตแข็งแกร่งและรอดไปได้ <laughs> เป็นไงล่ะแผนเด็ดลิสไม่ได้แน่นอนความคิดแบบนี้ นี่ทุกคนแผนเด็ดนะทุกคนก็คือคนนี้เลยพี่ไข่แบกคิดไม่ถึงแน่นอนว่าเราจะมาเอานักมวยนะ <laughs> ก่อนที่จะไปเริ่มการแข่งขันเราขอเบิกตัวพิธีกรที่จะมาพากย์สนามให้เราในวันนี้ก่อน นั่นก็คือ น้องเหมียวนั่นเอง มาเลยน้องเหมียวน้องเหมียว นี่เอา
ขวางขวางขวาง น้องเหมียวชนหมดไม่สนลูกใคร <laughs> ฮ่าสวัสดีนะทุกคน ผมคือน้องเหมียวเองนะทุกคน วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามให้กับมวยคู่เอกสองคู่นี้นะทุกคน โอเค ส่วน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ผมก็พร้อมแล้ว นินจาทั้งสองฝ่ายก็น่าจะพร้อมแล้วเช่นเดียวกัน เราจะให้ฝ่าย ผู้หญิงได้เบิกตัวก่อนนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย
พี่ไข่แบกพี่ไข่แบกโดนแน่ๆเอาไปอีกนัดหนึ่งแล้วกันเอา ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ พี่ไข่แบก ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ยอยู่ดีเลยนะ โอ้ยเป็นเพราะอะไรนะโอ้ยน้องอาวุธก็เป็นอย่างนี้ด้วย อ้าวทุกคนมันไม่มีเนี้ยหรอ ทำไมมันไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลยอ่ะ ทุกคนโกรธหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนต่างโกรธกันแบบนี้ อ๋อคงจะเป็นเพราะว่ากฎใหม่ของเกมแน่เลยทุกคน ที่มันอะไรนะที่มันอัปเดตมาว่าโอ้ไม่มั่นเลยทุกคนที่มันอัปเดตมาว่าจะไม่มีการทำร้ายร่างกายแล้วก็อาวุธก็จะเปลี่ยนแต่ไคแบ็กยังไม่ได้กดอัปเดตเลยนะทุกคน แล้วทำไงต่อดีอะ จะไม่มีศึกอย่างนี้อย่างนั้นหรอ โอ้โหอุตส่าห์เตรียมการมาอย่างดีคลิปนี้ทุกคน เป็นไงลิส <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ โหเอาเป็นว่าเสมอแล้วกัน ใครมีวิธีทำให้แบบสามารถต่อสู้ได้เดี๋ยวมาต่อสู้แน่นอน EP 2 รอติดตามชมด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย โอ้เศร้า